สวัสดีครับพี่น้องผมทวีคนเดิมนะครับพี่น้องมื้อนี้ มาสรุปหวยอยู่ที่วัดนะครับพี่น้องเนาะถ่ายทำบรรยากาศอยู่ที่ภายในวัดนะครับพี่น้องสรุปหวย14อาจารย์ให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับเนาะสำหรับงวดประจำวันที่17มีอยู่30กว่าอาจารย์นะพี่น้องเด้อสรุปให้พี่น้องเป็น คลิปแรกนะครับคลิปสรุปชุดแรกก็คือเอา14อาจารย์ให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันก่อนพี่น้องเนาะหลังจากนั้นก็สิลง สรุปชุดที่2นะครับอีก14อาจารย์นะครับสำหรับคลิปสุดท้ายก็จะเป็นคลิปของทวีคนเดิมหรือว่าหวยคนชุมแพสรุปชุดเน้นให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันนะครับ เอาเป็นว่านะครับสรุปแล้วก็คือเฮ็ด3คลิปเด้อพี่น้องเด้อถ้าคลิปเดียวมันยาวนะครับผมทำลงไปแล้วนะครับมันได้28นาทีพี่น้องเนาะมันยาวเกินไปก็เลยตัดออกมาเฮ็ดใหม่นะครับเฮ็ดเป็น3คลิปให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันเป็นคลิปสั้นๆนะครับเนาะให้พี่น้องยอดเบิ่งคลิปชุดที่1ชุดสรุปหวยที่1ชุดสรุปหวยชุดที่2ชุดสรุปหวยชุดที่3มาได้พี่น้องเด้อนะครับเนาะเอามาเบิ่งนำกันพี่น้อง นะครับเว้าหลายมันก็สิยาวพี่น้องเนาะ เอานี่คืองวดประจำวันที่17มกราคมพี่น้องเด้อนะครับผมกลับมาขออนุญาตหลวงปู่อยู่ภายในวัดถ่ายทำลงคลิปให้พี่ให้น้อง งวดประจำวันที่17มกราคม2566ได้เบิ่งนำกันนะครับอาจารย์แรกก็คือนะครับเลขแม่ตะเคียนโศกดินแดงเลยพี่น้องนะครับเลขแม่ตะเคียนโศกดินแดงเลยนี่เลขป้ายทะเบียนรถที่แกแม่ตะเคียนขึ้นมาเลยพี่น้องเนาะอยู่โศกดินแดงครับอยู่ทางบ้าน หนองแวงสักหลักพี่น้องเนาะ ก็ได้เลขมา3885พี่น้องนะครับตัดเหรียญ2ตัวก็คือ38 35 58พี่น้องเนาะ พี่น้องนี่คือ อาจารย์แรกพี่น้องเนาะ แม่ตะเคียนโศกดินแดงนะพี่น้องเด้องวดประจำวันที่17นะครับอีก2มื้อนี่สีฮอดพี่น้องมื้อนี้วันที่15 16 17 2มื้อสีฮอดเลขก็ออกพี่น้องเนาะ ต่อมาก็เป็นเลขของ หลวงปู่ วัดโพบันลังพี่น้องเนาะเลขปู่วัดโพบันลังนะครับกับเลขบวงสรวงเพิ่นงวดประจำวันที่17พี่น้องเนาะเพิ่นบวงสรวง อยู่วัด โพบันลังพี่น้องเลขบวงสรวงก็คือ638เด้อพี่น้องเด้อ นะครับบวงสรวงเพิ่น ตั้งเสาเอกเสาโทพี่น้องสร้างศาลาการประเรียนพี่น้องเนาะ สำหรับเลขหลวงปู่ก็คือ905นะครับ909550พี่น้องหลวงปู่บอกตัดลิ้นเอาพี่น้องเนาะแล้วก็ตัวเน้นหลวงปู่ให้1881วงกลมพี่น้องเนาะปู่กับเป็นแชมป์ ในวัดนั่นในสายนั่นคือกันพี่น้องปู่เข้ามา2งวดติดเด้อพี่น้องเด้องวดที่ผ่านมาปู่หลุดพี่น้องปู่ให้9559มันออก58พี่น้องสุยพี่น้องเนาะงวดที่ผ่านมา2งวดแรกไปท้ายถ้ำหลวงปู่เข่างวดที่2ก็เข่านะครับงวดที่3 ผิดแต้มหนึ่งพี่น้องเนาะงวดนี้เป็นงวดที่4สำหรับแนวทางของหลวงปู่วัดโพบัลลังก์นะพี่น้อง เอาพี่น้องไปกันต่อพี่น้องเนาะ ไปกันต่อวัดเทพบูรณารามพี่น้องเนาะเลขแม่ตะเคียนพี่น้องเนาะ วัดเทพบูรณารามนะครับเลขแม่ตะเคียนนะครับเพิ่นให้ตัวเดียวเน้นๆ5885ได้พี่น้องเด้องวดประจำวันที่17นะครับเอาออกไปแล้วได้อคือ5885งวดที่ผ่านมางวดนี้ก็สิออกอีก ได้คือเก่าพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องมักก็ค่อยจัดพี่น้องขัดก็ค่อยผ่านพี่น้องเนาะสำหรับเลขเทพ เลขวัดเทพบูรณารามพี่น้องเนาะเพิ่นให้5885มาเลขแม่ตะเคียนเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็เลข ของคุณแม่ บ้านโคกฟันโป่งนะพี่น้องน้องเด้อ เลขคุณแม่บ้านโคกฟันโป่งนะครับเลขพญาบึ้งงวดที่ผ่านมาให้ถือพี่น้องเนาะงวดก่อนๆน่ะก็ให้14งวดที่ผ่านมาก็ให้5885พี่น้องเนาะคุณแม่เพิ่นเว้าพี่น้องวันนี้เลขพญาบึ้งให้425 425 42 45 25ได้พี่น้องเด้อนะครับเลขพญาบึ้งนะครับเข้ามาติดต่อกันหลายงวดพี่น้องคุณแม่เลยให้แนวทางผมมาลงทางช่องให้พี่น้องได้เบิ่งน้ำกันนะครับผมก็ลงให้พี่น้องได้เบิ่งกันสำหรับเลขพญาบึ้งเด้อพี่น้องเด้อนะครับแม่บ้านโคกฟันโป่งพลเบาสู่ฟังพี่น้องเนาะถือคักถือแน่พี่น้องถือดุถูกมาตลอดพี่น้องเลขพญาบึ้งพี่น้องเนาะ เอาไปต่อพี่น้องในชุดสรุปหวย เลขต้นดอกไม้ของหลวงปู่อยู่หน้ากุฏพี่น้อง อยู่หน้ากุฏหลวงปู่ต้นดอกไม้เพิ่นออกดอกเป็นตัวเลขพี่น้องเนาะเพิ่นตีออกมานะครับออกดอกอยู่วัดหนองแวงสักหลักนะพี่น้องเด้อนะครับ95 93 53 75 71แล้วก็51เด้อพี่น้องเอาสำหรับเลขหลวงปู่ต้นดอกไม้เพิ่นออกดอกอยู่หน้ากุฏพี่น้องตีเป็นลายตัวพี่น้องพี่น้องเข้าไปเบิ่งในคลิปเบิ่งเอาก็ได้เด้อพี่น้องเด้อท่านพี่น้องบ่มั่นใจไปเบิ่งต้นดอกไม้ปูออกดอกตัวใดนะครับสำหรับเลขปูก็เพิ่นให้มาจังสี่ก็ลงตามสีพี่น้องเอาไปต่อยาวๆพี่น้องนะครับ สำหรับงวดประจำวันที่7เด้อพี่น้องเด้อปู่วัดถ้ำชุมเพนะครับหรือว่าปู่หัวปู่ซนพี่น้องนะครับเป็นเข้มในสายอำเภอชุมแพคือกันพี่น้องเนาะ3ตัวตรงๆถูกมาหลายงวดคือกันพี่น้อง นะครับปู่ชอบให้3ตัวอยู่ตลอดพี่น้องเลขความฝันเลขปู่นั่นเพิ่นบ่ได้เลขคำนวณพี่น้องเพิ่นจะให้แค่3ตัวนะครับเนาะแล้วเฮาก็มาตัดเล่นเป็นชุดน้อยชุดสั้นพี่น้อง เพิ่นให้มา275นะครับ275 572พี่น้องเนาะตัดเล่นก็คือ27 25 75ได้พี่น้องเด้อเป็นแชมป์ในสายอำเภอชุมแพสำหรับเลขปู่วัดถ้ำชุมแพหรือว่าเลขปู่หัวปู่ซนนะพี่น้องเนาะอยู่เทิงถ้ำ3สั้นพี่น้องปู่กะบ่มีไฟฟ้าพี่น้องใส่พลังงานแสงอาทิตย์พี่น้องถ้า FC ท่านใดใจบุญสุนท่านอยากเฮ็ดบุญเฮ็ดท่าน ซอยพลังงานแสงอาทิตย์หลวงปู่วัดถ้ำชุมแพพี่น้องอยู่เทิงผู้สั้นที่3พี่น้องซอยพลังงานแสงอาทิตย์หลวงปู่ได้เด้อพี่น้องเด้อสำหรับผู้ใจบุญฝากไปถึง FC ทุกท่านผู้ที่ใจบุญเด้อพี่น้องเนาะอาจจะซอยค่าน้ำค่าไฟหรือจะซอยสื่อพลังงานแสงอาทิตย์ให้หลวงปู่วัดถ้ำ อยู่ที่อำเภอชุมแพพี่น้องอยู่เทิงถ้ำพี่น้องเนาะบ่มีไฟฟ้าใส่พลังงานแสงอาทิตย์เอาพี่น้องเนาะเอาไปต่อพี่น้อง ผมก็เป็นสะพานบุญให้กับพี่กับน้องสู่ขู่สุกนครับทางช่องนะครับผมเป็นสื่อกลางให้พี่กับน้องสู่ขู่สุกนพี่น้องมักก็ค่อยจัดพี่น้องขัดก็ค่อยผ่านพี่น้องเนาะผมก็เสนอแนวทางให้พี่ให้น้องให้พี่น้องได้เบิ่งกันไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเพียงเท่านั้นพี่น้องเนาะเอาสำหรับเลขจกไหปู่ศรีสุโธได้พี่น้องเด้อจกไหปู่ศรีสุโธได้894นะครับ894 3ตัวพี่น้องเนาะ ตัดเลขก็คือ89 94 84พี่น้องเนาะเลขล่างได้97 9779พี่น้องนะครับจกไหปู่ศรีสุโธอยู่ที่วัดโพบัลลังก์พี่น้องเนาะเอาพี่น้อง นี่เลขงามพี่น้องเนาะ เอาต่อมานะครับ สรุปเงี้ยวๆเนี่ยพี่น้องหลายอาจารย์นะครับ30กว่าอาจารย์พี่น้องเนาะเป็น3คลิปเอาได้อพี่น้องเด้อสรุปคลิปเดียวบ่ทันบ่ไหวพี่น้องบ่ว่ามันคลิปยาวพี่น้องเนาะเฮ็ดเป็น3คลิป3ชุดพี่น้องหวังว่าพี่น้อง FC คงสิเข้าใจต่อมาเป็นวัดบึงบานพี่น้อง ปู่วัดบึงบานให้3ตัวตรงๆ12020เด้อพี่น้องเด้ออันให้120พี่น้องปู่วัดบึงบานปู่วัดบึงบานก็เป็นที่โด่งดังมาหลายคลิปพี่น้องเนาะ FC พี่น้องก็ติดตามเบิ้งหลายครับพี่น้องปู่วัดบึงบานน้ำท่วมมา3ปี4ปีพี่น้องนะครับจนบ่มีสีอยู่พี่น้องหลวงพ่อลอยน้ำไปกินข้าวพี่น้องเนาะ ปู่วัดบึงบานพี่น้องเนาะ วัดน้อยๆนะครับพี่น้อง FC ผู้ใดที่ใจบุญสุนทานอยากซอยค่าน้ำค่าไฟซอยถมดินสมอีหยังหลวงปู่ ทักมาทางผมได้เด้อพี่น้องเด้อสำหรับเลขปู่วัดบึงบานเพิ่นให้งวดนี้120พี่น้องเนาะ ปู่เพิ่นก็น้ำท่วมทุกปีพี่น้องลอยไปกินข้าวได้น้ำเพชรปีข้าว เอาพี่น้องถามเพิ่นพี่น้องเนาะปีนี้ก็ท่วมคักท่วมฮอดท่วมหัวพี่น้องท่วมวัด ปู่บึงบานนะครับวัดปู่บึงบานให้120เด้อพี่น้องเด้อเอา ไปต่อยาวๆพี่น้องหลายคลิปหลายอาจารย์นะครับพ่อสนิทฝันแม่นพี่น้องพ่อสนิทฝันแม่นฝันว่า เป็นตีเป็นตัวเลข1441กับ4004นะครับ พ่อสนิทฝันแม่นนะครับมาปล่อยตัวเลขอยู่ภายใน งานศพนะครับวัดบ้านหนองแวงสักหลักพี่น้องเนาะเพิ่นให้แนวทางเฮาอยู่บ้านหนองแวงสักหลักสำหรับเลขพ่อสนิทฝันแม่นเด้อพี่น้องเด้อ เอาไปกันต่อพี่น้อง ต่อมากับอาจารย์ทรงศักดิ์นะครับนักคำนวณหวยแคมทางโกสุมพิสัยพี่น้องเนาะวันที่ผ่านมาเพิ่นให้วิ่ง5นะครับเด่นที่5วิ่งที่5ครับอาจารย์ทรงศักดิ์นักคำนวณหวยเป็นแคมสายโกสุมพิสัยพี่น้องเนาะเพิ่นให้แนวทางมือนี้นะครับผมมาลงให้พี่น้องได้เบิ่งน้ำกันแล้วก็สรุปหวยอาจารย์ทรงศักดิ์ ให้พี่น้องเบิ่งนะครับอาจารย์ทรงศักดิ์ให้94 92 47 93เด้อพี่น้องเด้อ นะครับอาจารย์ทรงศักดิ์แคมโกสุมพิสัยพี่น้องเนาะนักคำนวณหวยนะครับตัวดิน เขตอำเภอโกสุมพี่น้องนะครับ พี่น้องติดตามไว้นะครับเนาะ สำหรับคลิปของ สรุปหวย ชุดที่1พี่น้องเนาะผมจะเฮ็ดเป็น3ชุดได้พี่น้อง นะครับบอกพี่บอกน้องไว้ก่อนเพราะว่า38อาจารย์นะครับร่วมถึงคลิปของทวีคนเดิมกับของคนชุมแพนะครับร่วม ทุกอาจารย์นะครับมันเป็น38อาจารย์38ชุดนะครับผมก็จะเลยไปตัดเป็น3ชุด3สรุปหวย3ตอนนะครับพี่น้องเนาะนี่คือตอนที่1นะครับเอาพี่น้อง ไปต่อนะครับเลขธูปปู่ศรีสุโธได้พี่น้องเด้อสำหรับเลขธูปปู่ศรีสุโธงวดก่อนๆนั่นให้ นะครับ ก่อนๆนั่นให้9449นะครับ <coughs> ออก6446ได้พี่น้องนะครับเลขธูปปู่ศรีสุโธที่เพิ่นขึ้นอยู่วัดสาน้ำทางโกสุมพิสัยพี่น้องเนาะผมไปกราบไหว้ขอพรเพิ่นนะครับวันนี้ผมไปกราบไปไหว้เพิ่นค่ำๆมืดๆนะครับภายในคลิปพี่น้องคงสิเห็นเนาะพี่น้องเนาะเลขปู่ศรีสุโธได้6006เด้อพี่น้องเด้องวดนี้พี่น้องเนาะอาจจะเป็น9009ก็ได้ครับเพราะว่างวดที่ผ่านมานะครับได้9449มันออก6446พี่น้องเนาะ9กับ6เป็นตัวเดียวกันนะครับสำหรับเลขปู่ศรีสุโธ6006เด้อพี่น้องงวดนี้เด้อพี่น้องเด้อ ต่อมานะครับ ปู่วัดป่าหนองกุงพี่น้องฝันว่าผีในปราสาทมาห้องบอกเลข3ตัว เพิ่นฝันคักฝันแน่พี่น้องเพิ่นรีบ เป่าสู่ฟังเลยพี่น้องพอจะเห็นหน้าพี่น้องเนาะ เอาเพิ่นฝันว่าจังใดนะครับเพิ่นฝันว่าผีมาห้องบอกเพิ่นเลขออก3ตัวพี่น้อง740นะครับตัดเลนกับ74 70นะครับ40นะครับสำหรับเลขปู่วัดป่าหนองกุงนะครับผีมาห้องบอกฝันว่าผีมาห้องบอก3ตัว740ได้พี่น้องเอาพี่น้องมักกระจัดเพราะว่าช่องทางผมเปลี่ยนเพียงแนวทางเป็นสื่อกลางให้กับพี่กับน้องเพียงเท่านั้นพี่น้องเนาะ บ่สนับสนุนพี่น้องไปเล่นการพนันแต่อย่างใดเด้อพี่น้องเด้อนะครับสำหรับ ชุดสรุปหวยชุดที่1พี่น้องที่เฮ็ดเป็น3ชุด3คลิป เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่า มันหลายอาจารย์พี่น้องเฮ็ดคลิปเดียวบ่ไหวพี่น้องเพราะว่าคลิปเดียวมันสิยาวเกินพี่น้องเนาะก็เลยเฮ็ดเป็น3ชุด3อาจารย์พี่น้องเนาะเอาชุดนี้นะครับคลิปนี้ก็14อาจารย์นะครับชุดสรุปหวยนะครับลงให้พี่ให้น้องได้เบิ่งน้ำกันนะครับต่อไปก็จะเป็นชุดที่2 14อาจารย์คือกันนะครับพี่น้องเนาะ ชุดที่3ชุดที่3นั่นก็จะเป็นของหวยคนชุมแพหรือว่าหวยทวีคนเดิมนะครับคือเปลี่ยนทางช่องเองที่ ชุดสรุปเน้นๆให้พี่ให้น้องได้เบิ่งน้ำกันนะครับเป็น3ชุดได้พี่น้องเด้อให้พี่น้องเข้าใจภายในจุดนี้ได้พี่น้องนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับผมมาลงสรุปหวย 14อาจารย์นะครับเอาเป็นคลิปสั้นๆเอาพี่น้องกันยาวหลายพี่น้องก็สิเบื่อนะครับเนาะ เอาเป็นว่าพี่น้องคง เข้าอกเข้าใจสำหรับชุดที่1สรุปหวยชุดที่1เลยพี่น้องเด้อเฮ็ดเป็น3ชุดพี่น้องชุดที่1ชุดที่2และชุดที่3นะครับชุดที่3จะเป็นหวยคนชุมแพหรือว่าหวยทวีคนเดิมหวยทางช่องนะครับเนาะให้พี่น้องติดตามไว้นะครับเนาะถ้าผมเฮ็ดชุดเดียวมัน38อาจารย์พี่น้องยาวนะครับคลิปก็จะเป็นผมเฮ็ดแล้วนะครับ28นาทีพี่น้องเนาะถึงเว้าถึงลงคลิปพี่น้องมันก็จะยาวเกินไปบ่เหมาะสมพี่น้องเนาะเอาขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมทางช่อง ทวีคนเดิมตั้งแต่ต้นคลิปจนว่าจบคลิปเด้อพี่น้องเด้อสำหรับ ชุดนี้คลิปนี้นะครับเป็น คลิปสรุปหวยชุดที่1นะครับเนาะให้พี่น้องเข้าใจพี่น้องเนาะ พี่น้องช่องทางครับเป็นเพียงแนวทางนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยพี่น้องเด้อนะครับพี่น้องมักกะจัดพี่น้องขัดกระพันนะครับช่องทางเฮา ไม่สนับสนุนให้พี่น้องไปเล่นการพนันแต่อย่างใดสนับสนุนพี่น้องไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเพียงเท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อนะครับพี่น้องมักก็ค่อยจัดพี่น้องขัดก็ค่อยผ่านนะครับบ่มักก็บ่ต้องซื้อพี่น้องเนาะถ้าบ่มักก็เบิ่งเพื่อความสุขความบันเทิงแค่นั้นก็พอเด้อพี่น้องเด้อนะครับเอามักแล้วเบิ่งแล้วชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ให้ทางช่องทวีคนเดิมให้ผมนำจากคนในเด้อพี่น้องเด้อเป็นช่องน้อยๆเปิดใหม่นะครับเปิดได้6เดือนแล้วพี่น้องนั่งบ่ทันผ่านกด YouTube นะครับพี่น้องติดตามก็บ่ทันหลายพี่น้องเนาะเป็นช่องน้อยๆพี่น้องก็บ่ทันได้รู้ได้เห็นนะครับบ่คือช่องใหญ่เพิ่นพี่น้องเนาะช่องใหญ่เพิ่นลงคลิปได้ไปก็มีคนเบิ่งหลายพี่น้องเนาะเพราะว่ามีคนติดตามหลายพี่น้องทางผมกับผู้ติดตามบ่ทันหลายฝากพี่ฝากน้องฝากป้าฝากลุงฝากอาฝากอาฝากลูกฝากหลานสู้กูทุกคนนะครับเขามากดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ให้ทางช่องทวีคนเดิมนำพี่น้องเนาะเอามักแล้วก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่งนะครับเพื่อจะเป็นการแจ้งเตือนให้พี่ให้น้องนะครับในเมื่อเวลาผมทำคลิปใหม่พี่น้องจะได้เห็นก่อนหมู่ก่อนผู้ใดพี่น้องเนาะกำลังแรงใจสู้กูทุกคนนะครับให้กำลังใจผมแน่เพื่อจะได้ทำคลิปใหม่ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันสู้คลิปนี่แหละพี่น้องเนาะเด็กเลยได้มาตัวดีตัวดีมากก็สิรีบลงให้พี่ให้น้อง FC ทุกๆท่านได้เบิ่งนำกันสำหรับที่นี้ทวีคนเดิมนะครับที่ขอจบคลิปสรุปหวยชุดที่1นะครับ ไว้เพียงแค่นี้ไว้สิพบกับผมในสรุปหวยชุดที่2นะครับเนาะลงให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนำกัน38อาจารย์บ่สามารถที่จะสรุปหวยชุดเดียวคลิปเดียวได้จบได้พี่น้องเด้อหวังว่าพี่น้องคงเข้าอกเข้าใจสำหรับที่นี้ครับพี่คนเดิมขอจบคลิปสรุปหวยชุดที่1ไว้เพียงแค่นี้ก็กล่าวคำว่าอยู่ดีมีแห้งสู้กูสู้คนสวัสดีครับ